คือ part ที่ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการทำงานในหลาย ๆ อย่างให้กับชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราลองถามตัวเราเองว่าถ้าเดือนนี้เราสามารถที่จะแนะนำคนกิน ที ไอ ที ได้นะครับ สามารถที่จะสร้างผลลัพธ์นะครับในปีนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งเป้าอะไรไว้ เราตั้งเป้าว่าเราอยากจะมีรายได้นะครับ เดือนละเท่าไหร่ต่อเดือน มีตังค์เก็บเท่าไหร่ เราอยากจะมีหุ่นยังไง เราอยากจะอยากจะมีสุขภาพที่ดียังไงบ้างนะครับ กลับมาโฟกัสกับสิ่งเหล่านั้น และเชื่อไหมครับ สมองนะครับ จะทำงานนะครับ กับจิตใต้สำนึกของตัวเราเอง คิดอะไรเราได้อย่างนั้นครับนะครับ ถ้าเราคิดดีนะครับ แล้วเราจินตนาการเห็นภาพของความสำเร็จ เราจะสามารถสร้างภาพนั้นให้เกิดขึ้นได้จริง ๆ ทุกอย่างในโลกนี้มันสามารถสร้างนะครับสองครั้งเสมอนะครับนะครับ ไม่มีใครหรอกที่ประสบความสำเร็จนะครับ โดยที่ว่าฟลุกๆแล้วก็เอ้ยไปเจอ แต่เขาจินตนาการภาพของความสำเร็จนั้นไว้แล้วในหัวสมองของตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้สมองคืออวัยวะที่ ชาญฉลาดที่สุด เชื่อไหมครับว่าเขายังไม่สามารถที่จะทำซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยที่สามารถที่จะมีกลไกนะครับ การเชื่อมโยง นะครับ เทียบเท่ากับสมองมนุษย์ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ทุกคนมั่นใจว่าเรามีสิ่งที่นะครับมหัศจรรย์ที่สุดนะครับในโลกที่สามารถสร้างความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตให้กับเราได้นะครับ เพราะเพราะฉะนั้นกลับมาถามตัวเองว่าเราต้องการอะไรในชีวิตนะครับ เราต้องการรายได้เท่าไหร่ เราต้องการชีวิตแบบไหน เราต้องการ อยู่ในบ้านแบบไหน ต้องการความสำเร็จยังไง ต้องการผลลัพธ์อะไรในเดือนนี้ ต้องการผลลัพธ์อะไรในปีนี้ ต้องการผลลัพธ์อะไรในอีกสิบปีข้างหน้านะครับ และเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจนนะครับ ทีนี้ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าสมองเนี่ยมันมีผลต่อนะครับ การลดน้ำหนักได้ยังไงนะครับ สมองเนี่ยนะครับ อยากจะบอกว่า มันเป็น อ่ามันเป็นกลไกที่มันอ่าก็ซับซ้อนนะนะครับ ระหว่างร่างกายกับสมองนะครับ ทีนี้คำถามก็คือสมองมัน มันมีผลยังไงกับร่างกายเรา แล้วมันมีผลยังไงกับการลดน้ำหนักของตัวเราเองด้วยนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ สมองเนี่ยจะมีกลไกที่ทำให้เรามีความรู้สึกหิวนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ สมองเนี่ยมันจะทำงานโดยจะมีต่อมอันนึงนะครับ อยู่ในเขาเรียกว่าไฮโปทาลามัสนะครับ อัดครับ อัดแล้วครับ อ่า อัดแล้วครับ ก็ในไฮโปทาลามัสเนี่ยนะครับ มันจะ สามารถนะครับมีกลไกที่ส่งฮอร์โมนออกมานะครับ ซึ่งมันจะมีฮอร์โมนสองอัน คือฮอร์โมนเลปตินกับฮอร์โมนเกรลินนะครับ ถ้าใครได้ฟัง training หรือจริงๆ คุณโกก็เคยพูดถึงนะครับ เป็นฮอร์โมนสองอันนะครับ ที่มีผล ในการที่จะส่งสัญญาณไปที่ประสาทนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะครับ มีพฤติกรรมการกินแบบไหนนะครับแล้วก็มีการเก็บพลังงานนะครับการใช้พลังงานนะครับยังไงบ้างนะครับซึ่ง รู้สึกมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งนะที่มันเป็นฮอร์โมนหิวอ่ะอีกฮอร์โมนตัวหนึ่งจะเป็นฮอร์โมนที่อิ่มนะครับนะครับซึ่ง สังเกตไหมว่าไอ้ไฮโปทาลามัสเนี่ยมันจะเป็นต่อมที่มันอยู่ในใต้สมองเราเองนะครับซึ่งมันจะนะครับเกิดการนะครับสั่งทำให้เกิดฮอร์โมนสองอันนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในตัว ที อาร์ ไนน์ตี้ เนี่ยมันจะมีกลไกตรงนี้อยู่นะครับ เห็นไหมว่าบริษัทเราเนี่ยนะครับโฟกัสกับสิ่งที่มันสำคัญจริงๆหลายหลายหลายคนเนี่ยทำไมกิน ที อาร์ ไนน์ตี้ แล้วไม่ค่อยอยากจะกินของหวานไม่อยากจะกินของทอดนะครับเพราะว่านะครับมันมีกลไกบางอย่างนะที่มันทำให้การทำงานของสมองเนี่ยรู้สึกอิ่มนะครับแล้วก็ไม่อยากกับ ของหวานนะครับซึ่งมันก็เลยจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ control เรื่องของความอยากอาหารของตัวเราเองได้โดยที่ไม่ไม่ได้เกิดการกดประสาทนะครับ อันนี้คือกลไกตามธรรมชาติของมนุษย์นะครับอันที่สองนะครับนะครับมันมีผลต่อ การตัดสินใจแล้วก็แรงฮึดนะครับภาษาอังกฤษคือ will power will power คือแรงฮึดเนี่ยเราเคยสังเกตไหมว่าแบบเฮ้ย บางครั้งเนี่ยเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราอ่ะจะต้องกินผักนะครับกินอาหารที่มันไม่ได้แปรรูปจริงไหมแต่พอเวลาเราเดินไปที่ร้านอาหารแล้วเราเห็นของแบบของทอดกรอบๆ สังเกตไหมครับว่ามันทำให้เราเกิดการตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยเราจะเลือกกินอาหารแบบ healthy เราจะกินผักเราจะกินไข่ต้ม ที่มันอาจจะไม่ได้ดูน่ากินไม่ได้ดูอร่อย หรือเราจะเลือกของทอดกรอบๆสิ่งเหล่านี้นี่แหละมันคือกลไกของสมองนะครับถ้าใครที่ แบบฝึกนะครับที่จะตัดสินใจแบบแน่วแน่มุ่งมั่นนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับสมองก็จะสามารถตัดสินใจในเรื่องนะครับสำคัญสำคัญได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้มันมีมันมีผลจริงๆนะครับกับการตัดสินใจเพราะฉะนั้นเที่ยงนี้หรือเช้านี้นะครับใครตื่นมาแล้วเลือกแล้วก็ตัดสินใจกินอาหารที่มีประโยชน์บ้าง ผมชอบนะอ่าโอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่เล็กส่งมาเกรลินนะครับ อ่าเกรลิน คือฮอร์โมนของความหิวนะครับแต่เลปตินเนี่ยคือฮอร์โมนของความอิ่มนะนะครับโอ้ขอบคุณมากๆนะครับ ก็เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันมีผลมากๆนะครับกับการตัดสินใจผมชอบเข้าไปดูอาอาหารที่อย่างพี่ลี่หรือว่าทุกคนในห้องที่ อาร์ เอ็น ดี User ส่งกันมานะมันช่วยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเออโอเคเรามีเพื่อนนะที่เขากินอาหารที่มัน healthy อยู่เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกผิดอะว่าถ้าวันนี้เอ้ยเรานั่งกินอาหารที่เป็นมีแต่แป้งๆนะครับอาหารมันๆอาหารทอดๆสังเกตไหมเพราะฉะนั้นในครั้งต่อไปเราเราจะต้องนะครับตัดสินใจที่เราจะเลือกกินอาหารที่มันดีขึ้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราจะสามารถควบคุมน้ำหนักเราได้เนี่ยนะครับมันคือการเปลี่ยนพฤติกรรม นะครับเพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนพฤติกรรมมันคือการที่เราเนี่ยเลือกที่เราจะกินอาหารที่ healthy นะครับมีคุณภาพนะครับและก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ย active อยู่ตลอดเวลานะครับวันนี้เราเลือกที่เราจะ ขึ้นลิฟต์แบบสบายๆหรือเราจะยอมเดินขึ้นนะครับบันได สามสี่ ชั้นนะครับหรือเราจะลุกขึ้นมาแล้วก็ออกกำลังกาย active ลุกขึ้นมาเดินตอนเช้านะครับลุกขึ้นมาอ่าจ็อกกิ้งนะครับมันคือการตัดสินใจของสมองล้วนๆนะครับนะครับ เขาบอกว่าการตัดสินใจเหล่านี้แล้วก็พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ย ถูกนะครับ ถูกกำหนดโดยสมองนะครับที่เราจะนะครับรับผิดชอบกับเขาเรียก executive function ครับนะครับคือฟังก์ชันของการที่เราจะลุกขึ้นมาแล้วก็ลงมือทำนะครับแล้วก็การตัดสินใจแล้วก็แรงฮึดนะครับหรือกำลังใจนะครับของนะครับซึ่งซึ่งมันคือ part อันหนึ่งเขาเรียกว่า the prefrontal cortex อ่ะมันคือ part หนึ่งของสมองอ่ะที่มันมีผลต่อการตัดสินใจ แล้วก็แรงฮึดนะครับแล้วก็กำลังใจนะครับเพราะฉะนั้นเราฝึกใช้สิ่งเหล่านี้ นะครับ ลองตัดสินใจครับเที่ยงนี้ตัดสินใจแน่แน่ฉันจะกินผักฉันจะกินโปรตีนที่มีคุณภาพนะครับเราจะเราจะกินอาหารที่ healthy นะครับสีสันสวยงามนะครับ แล้วก็ตัดสินใจว่าตอนเย็นเราจะไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันการมันคือการฝึกสมองของเราเองเนี่ยนะครับเพื่อที่จะ ตัดสินใจในเรื่องที่ นะครับมันสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเราเองได้นะครับแล้วก็อันที่สองอันที่สามนะครับมันมีผลต่อระบบการ ให้รางวัลกับกับ ให้รางวัลกับตัวเราเองอ่ะซึ่งในสมองเนี่ยมันจะมีระบบการให้รางวัลนะครับซึ่งมันมีผลต่อการที่นะครับสมองเนี่ยจะหลั่งสารตัวหนึ่งเขาเรียกสารโดพามีนคือสารของความสุขนะครับก็อันเนี้ยนะครับ มันคือ มันคือกลไกของร่างกายเราจริงๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เรากินอาหารทำไมบางคนชอบติดของหวานชอบติดของมันเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เรากินอาหารที่มันมีน้ำตาลแล้วก็ไขมันสูงๆเนี่ยร่างกายก็จะหลั่งโดพามีนคือสารแห่งความสุขออกมานะครับในระหว่างทางนั้นด้วยนะครับซึ่งมันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยรู้สึก ที่เราจะหิวกับสิ่งเหล่านั้นอยากกินสิ่งเหล่านั้นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ย overeat ครับคือกินเยอะจนเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราอยากจะลดน้ำหนักเนี่ยนะครับ สมองเนี่ยจะต้องอ่า ลดนะครับ อาหารที่มันทำให้เกิดการหลั่งพวกสารโดพามีนพวกนี้นะครับให้เกิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วมันมีการวิจัยอันหนึ่งที่ผมอ่านเจอนะครับในบทความนะครับ ในไทยรัฐออนไลน์นะเดี๋ยวส่งลิงก์ไปเขาบอกว่าคนที่มีความน้ำหนักอ้วนเนี่ย นะครับ เขาจะนะครับ มีการหลั่งสารโดพามีนเนี่ย น้อยกว่า นะครับน้อยกว่าคนที่มี คนที่เป็นคนผอมครับนะครับนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าคนอ้วนเนี่ยหลั่งสารไอ้พวกนี้ยากครับนะครับ หลั่งสารไอ้โดพามีนของความสุขเนี่ยยากเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องไปหานะครับพวกอาหารที่มันหวานหวานมันมันเพื่อทำให้เขาเนี่ยรู้สึกแบบพึงพอใจรู้สึกมีความสุขกับการกินเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น อันเนี้ยชัดเจนเลยนะครับ อันที่สี่นะครับ สมองเนี่ยมีผลต่อการที่จะสร้างกลไกนะครับของการเผาผลาญ ซึ่งนะครับ สมองเนี่ยมันจะสื่อสารกับ อวัยวะแล้วก็เนื้อเยื่อในร่างกายนะครับที่มีผลต่อการเผาผลาญ ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยมันจะสามารถส่งสัญญาณไปที่ต่อมไทรอยด์นะครับแล้วก็ผลิตฮอร์โมนที่นะครับช่วยในการเผาผลาญได้นะครับ ก็ฮอร์โมนที่ออกมาเนี่ยมันจะช่วย นะครับอย่างต่อมไทรอยด์เนี่ยมันเป็นต่อมที่มีความสำคัญมากๆนะครับกับเรื่องของการเผาผลาญเราจะสังเกตบางคนที่แบบเป็นเขาเรียกว่าเป็น ไทรอยด์แบบแบบแบบอ้วนกับแบบผอมคือ เผาผลาญเยอะกับเผาผลาญน้อยนะครับเพราะฉะนั้นต่อมไทรอยด์เนี่ยมันมีผลกับการหลั่งฮอร์โมน ที่มีผลต่อการเผาผลาญโดยตรงซึ่งมันคือกลไกที่มันเชื่อมโยงกับสมองครับนะครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับในช่วงระหว่างที่เรามีการลดน้ำหนักอยู่เนี่ยสมองเนี่ยมันจะปรับนะครับ เขาเรียกว่า ปรับอัตราการเผาผลาญนะครับซึ่งนะครับมันมีผลมาจากการที่เรากินอาหารเข้าไปเยอะหรือน้อยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่เรากินอาหารเยอะ นะครับมันก็ต้องต้องหลั่งฮอร์โมนที่มันช่วยในการเผาผลาญที่เพิ่มมากขึ้นงั้นสิ่งที่มันสำคัญมากๆเลยคืออาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันจะมีอาหารบางตัวที่มันจะ activate เรื่องของการเผาผลาญให้เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะพวกกลุ่มของโปรตีนนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกกินอาหารที่มันเป็นผักผลไม้โปรตีนซึ่งมันจะมีผลต่อการเผาผลาญที่เพิ่มมากขึ้นแน่นอนซึ่งเขาก็มีการวิจัยนะเขาเอาคนอ้วนเนี่ยแหละนะครับมาทำการวิจัยนะครับอันนี้เป็นการวิจัยในประเทศอิสราเอลนะครับ อ่าอิสราเอลซึ่งเขา ทำการทดลองเลยว่านะครับมันมีความเชื่อมโยงของการบริโภคอาหารตามหลักโภชนาการแนะนำนะครับคือกินประเภทผักผลไม้สดนะครับคือเอามากินอาหารพวกเมดิเตอร์เรเนียนเลยนะครับอาหารทางแบบ เอ่อทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็จะเป็นพวกอาหารทะเลนะครับแล้วก็พวกธัญพืชนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกอาหารแปรรูป นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือนะครับเขาวัดการทำงานของสมองด้วย นะครับซึ่ง เขาทำการทดลองถึงเก้าเดือนนะครับเขาบอกว่าทุกน้ำหนักตัวที่ลดลงเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะช่วยทำให้สมองของมนุษย์เนี่ยอ่อนเยาว์มากขึ้นด้วยงั้นแปลว่าอะไรแปลว่านะครับใครที่ยิ่งลดน้ำหนักได้เยอะนะครับสมองจะไม่แก่ครับนะครับสมองจะเด็กลงด้วย นะครับโดยที่สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาจะแบ่งคนออกเป็นสามกลุ่มนะเขาหาอาสาสมัครเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับ นะครับแล้วก็ อันเนี้ยทำการทดลองเป็นเวลาสิบแปดเดือนนะครับโดยกลุ่มแรกเนี่ยให้กินอาหารเมดิเตอร์เรเนียนนะครับซึ่ง มีพวกปลาพวกถั่วเม็ดแข็ง นะครับเนื้อไก่มากกว่าเนื้อแดงนะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยก็กินอาหารแบบเดียวกันแบบเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ให้กินพวกชาเขียวแล้วก็ สารโพลีฟีนอลเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้ว ซึ่งมันจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ นะครับแล้วก็กลุ่มที่สามเนี่ยกินอาหารตามหลักโภชนาที่แพทย์แนะนำ นะครับ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับทั้งสามกลุ่มเนี่ยก็สามารถลดน้ำหนักได้เหมือนเหมือนกัน โดยเฉลี่ยคือ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง เขาก็ทำการวิจัยสมองเหมือนกันนะครับ ปรากฏว่าทุกน้ำหนักตัวของสมองที่ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับ ของน้ำหนักตัวที่หายไปเนี่ย สมองจะอายุเด็กลงถึง เก้า เดือนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันคือการเชื่อมโยงของระบบประสาทภายใน นะครับ แล้วก็การลดน้ำหนักด้วยนะครับ แล้วก็กลไกอันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันที่ห้านะครับ คือการตอบสนองต่อความเครียดนะครับ นะครับ โดยเฉพาะคนที่เขาบอกว่าสมองเนี่ยมันมีกลไกที่นะครับ ตอบสนองต่อความเครียด นะครับ ซึ่งมันจะ อ่า มันคือเวลาที่ร่างกายเราเครียดเนี่ย มันจะไป สร้างกลไกที่มันจะเกิดการหลั่งฮอร์โมนตัวนึงคือคือฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับ ซึ่งมันคือฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ย เวลาที่เครียดปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายเราเก็บไขมันเข้ามาในช่องท้องเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราสังเกตเลยว่าทำไมคนที่มีอายุเยอะ โดยเฉพาะผู้ชาย ที่ทำงานนะครับ เป็นระดับบริหารเจ้าของธุรกิจที่มีความเครียดเยอะๆนะครับ จะมีไขมันสะสมในช่องท้อง หรือไขมันรอบเอวเนี่ยเยอะนะครับ ซึ่งไอ้ฮอร์โมนพวกนี้มันก็จะไปเพิ่มความอยากอาหารนะครับ แล้วก็การกินอาหารที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มันจะไปทำให้เราเนี่ยอยากกินอาหารที่มันไม่ค่อยนะครับ healthy เท่าไหร่นะครับ แล้วก็คนที่มีความเครียดเรื้อรังเนี่ย มันก็มีมีผลต่อความเครียด อย่างต่อเนื่องนะ มันไปมีผลต่อเรื่องของการนอน เรื่องของสภาวะอารมณ์นะครับ ซึ่งมีผลโดยตรงกับการควบคุมน้ำหนักครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าสมองก็มีผลต่อความเครียดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น หลายๆคนก็อาจจะต้องฝึกเรื่องของสมาธิ เรื่องของการนอนหลับให้ดีขึ้นนะครับ นอนหลับเป็นเวลาก็จะช่วยทำให้การควบคุม เรื่องของน้ำหนักตัวดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีผลต่อกลไก อันสุดท้ายนะครับ มีผลต่อสภาวะอารมณ์ของมนุษย์นะครับ ก็เวลาที่เรามีอารมณ์ดีเนี่ย หรืออารมณ์เครียดเนี่ย หรืออารมณ์เบื่อเนี่ย บางคนก็จะกินเยอะครับนะครับ จะกินเยอะ เพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากจะรีแลกซ์ เราอยากจะผ่อนคลาย เราอยากจะเหมือนกับให้ หาอะไรที่มันเป็นเป็นความสุขให้กับชีวิตเนี่ยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราเนี่ยกินอาหารที่เยอะเกินเกินไป นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ อ่ามันก็ทำให้เกิดการสะสมของไขมันที่เพิ่มมากขึ้น ทีนี้เขาบอกว่า effective weight loss strategy เนี่ยก็คือ อ่าจะต้อง อ่า หา นะครับ วิธีการที่เราจะจัดการกับอารมณ์ สมมุติว่าถ้าบางคนเครียดนะครับแทนที่จะไปไปไปหาแบบหรือว่าเบื่อจะลุกขึ้นมาหาของกิน ก็ลองเปลี่ยนว่าลุกขึ้นมาวิ่งดูบ้างนะครับ ลองไปออกกำลังกาย ลองเปลี่ยน pattern หรือลองอ่านหนังสือ หรือว่าลองอ่านั่งสมาธิดูบ้าง สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือการที่เรา shift focus จากการที่เฮ้ยเครียดเบื่อ แล้วก็หาของกิน สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมันไม่ได้เป็นการที่ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องสร้าง pattern แล้วก็ฝึก train สมองใหม่ว่าจริงๆแล้ว เราสามารถที่จะเปลี่ยนพฤติกรรม ไปทำอะไรอย่างอื่นที่ทำให้เราเนี่ย เปลี่ยนสภาวะอารมณ์ของเรา นะครับได้ดีขึ้นนะครับแล้วผมว่าสิ่งเหล่านั้นนะมันก็จะทำให้มีพฤติกรรมที่ดีแล้วก็เกิด กลไกการเชื่อมโยงของสมองกับพฤติกรรมที่นะครับ healthy กับร่างกายเราด้วยนะครับซึ่งเชื่อไหมว่าบางคนรู้สึกแบบโกรธนะไปยกเวทครับยกเวทยกเวทยกเวทยกน้ำหนักเนี่ยเชื่อไหมหายโกรธได้เลยมันเหมือนมันได้ใช้ energy มันปลดปล่อยครับหรือว่าบางคนเบื่อมากไม่รู้จะทำอะไรลองลุกขึ้นมาวิ่งดูครับนะครับเจอลมเย็นๆตีเข้าหน้านะครับเห็นต้นไม้เขียวๆนะครับได้ยินเสียงนกร้องอากาศ มีลมพัดนะครับสิ่งเหล่านี้นี่แหละมันทำให้เราเปลี่ยนโฟกัสแล้วก็ร่างกายก็ได้เคลื่อนไหวร่างกายด้วยหรือบางทีก็ลุกขึ้นมาเดินก็ได้ครับนะครับ ได้เห็นสิ่งแวดล้อมเห็นอะไรพวกนี้นะครับหรือบางทีเราขับรถติดๆนะครับแล้วนั่งอยู่ในรถนานๆเครียด ก็ วันหลังก็ลองเปลี่ยนไปขึ้นรถไฟฟ้าดูบ้างครับนะครับได้เห็นชีวิตของมนุษย์ของคนเมืองดูบ้างนะครับได้เดิน หรือว่าไม่ต้องมานั่งแบบ ปวดหัวกับเรื่องรถติดอะไรเหล่านี้นะครับมันก็ช่วยฝึกสมองของตัวเราเองเนี่ยให้เปลี่ยนโฟกัสแล้วก็ทำพฤติกรรมบางอย่างที่ ช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ไม่ไปห่วงเรื่องของการกินนะครับแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยนะครับ ก็หวังว่า นะครับเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับที่จริงสมองมนุษย์เนี่ยมันมีผลต่อหลายสิ่งหลายอย่างนะครับกับร่างกายจริงไม่ว่ามันจะหลั่งฮอร์โมนไม่ว่าเราจะสร้างนิสัยอะไรใหม่ๆนะครับไม่ว่ามันจะเป็นกลไกของจิตใต้สำนึกเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้นะครับใช้มันให้เป็นประโยชน์ นะครับแทนที่ว่าเราจะปล่อยให้พฤติกรรม ที่มันไม่ดีกับชีวิตของตัวเราเองปล่อยไปเรื่อยๆแต่วันนี้เราจะลุกขึ้นมาแล้วเราดีดนิ้วบอกตัวเราเองว่าเราคือคนที่ควบคุมชีวิตของตัวเราเอง นะครับอะไรคือทางเลือกที่เราจะเลือกตัดสินใจครับนะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอให้ทุกคน นะครับ ประสบความสำเร็จแล้วก็ มีผลลัพธ์นะครับในวันนี้ กันทุกๆคนเลย